สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูการทำแคบหมูค่ะ การทำแคบหมูช่องคมพันธุ์นะคะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบหกแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ตอนนี้ก็คือทำแคบหมูจากหมูสามชั้นนะคะ คมพันธุ์ก็นำหมูสามชั้นมาล้างน้ำเกลือให้สะอาด ล้างน้ำเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะ ประมาณสามน้ำค่ะ ล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะแล่ในส่วนที่เป็นหนังและมัน หนังติดมันเราก็นำมาทำเป็นแคบหมู ส่วนเนื้อเราก็นำไปทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะ หนังติดมันหนึ่งกิโลนะคะ คุมพันจะใส่น้ำ น้ำดื่มสะอาด เจ็ดร้อยมิลลิลิตรค่ะ ใส่น้ำส้มสายชู หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใส่เกลือ หนึ่งช้อนชาค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการต้มนะคะ ต้มเพื่อที่จะให้หมูของเราสุกนะคะ แล้วก็จะทำให้แคบหมูเราไม่แข็งนะคะ กรอบฟูอร่อยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ต้มไปก่อนนะคะ คก ขอคกคกก่อน น้ำแห้งแล้วค่ะ ทีนี้ก็น้ำมันก็จะออกมาค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่น้ำมันน้ำแห้งแล้วก็ น้ำมันเขาก็จะออกมาค่ะ เราก็จะเจียวไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ เจียวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ช่วงนี้แหละค่ะ ที่เราต้องคนตลอดเลยค่ะ ช่วงที่เขาน้ำมันออกมาเนี่ยค่ะ ต้องใช้ความเพียรพยายามนะคะ การทำงานทุกอย่าง ให้ประสบความสำเร็จ จะต้องผ่านความยากลำบาก ใช้ความเพียรพยายามเป็นที่ตั้งเลยค่ะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องกลัวนะคะ แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเราคนตลอด คนก็เพื่อที่จะให้ อากาศถ่ายเทนะคะ เราก็คนไปเลยค่ะ ดันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คนไปเรื่อยๆ เอ้า ไฟคุมพันดับ ลมพัดค่ะพี่น้องไฟดับเลย ไฟดับไฟดับ ลมพัดแรงเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี สามารถที่จะทำกินทำขายได้เลยนะคะ ถ้าทำปริมาณมากก็เพิ่มตามอัตราส่วน อันนี้คือหนังหมู หนังหมูและมันหมูหนึ่งกิโลนะคะ คมพันใส่ น้ำดื่มสะอาด เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่น้ำส้มสายชู หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ ตอนนี้เราเบาไฟลงนิดนึงนะคะ เบาไฟอยู่ในระดับกลางก็ได้ ช่วงที่เขาน้ำมันออกมาเนี่ยค่ะ เราจะใช้ไฟระดับกลางค่ะ นี่ค่ะ ก็เจียวไปเรื่อยๆ น้ำมันก็ เริ่มออกมาเยอะแล้วค่ะนี่ค่ะ เจียวไปเรื่อยๆ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทำงานให้ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่าน ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ นี่ค่ะ เราก็ต้องคนไปตลอด เขาก็จะเริ่มเหลืองแล้วค่ะนี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว แล้วก็ประมาณอีกนิดนึงนะคะ ให้หนังหมูแตกพองขึ้นมาก่อน ช่วงนี้เราก็ คนไปเรื่อยๆค่ะ น้ำมันก็ออกมาเยอะแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้วทีนี้หนัง หนังหมูเนี่ยค่ะก็จะ เริ่มพอง พองเป็นตุ้มๆด้วยค่ะพี่น้องแต่ว่าเราต้องทอดไปอีกให้เขา เป็นออกสีเหลืองสักหน่อยนึงก่อน แล้วเราค่อยแช่ น้ำมันทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทอดรอบที่สองค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว นะประมาณนี้ค่ะพอแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ กะละมังนี่ค่ะปึ๊บนี่ค่ะ แช่ประมาณ สิบนาทีนะคะ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ เอามาดูการทอดรอบสองนะคะ การทอดแคบหมูรอบสองช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะพี่น้องมาเบิ้งเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ทีแรกใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ ส่วนที่เป็นมันหมูเขาก็จะละลายเป็นน้ำมันหมูหมดแล้วค่ะ ก็จะเหลือในส่วนที่เป็นหนังหมูค่ะพี่น้องหนังติดมัน เพราะว่าคำพันธุ์ใส่มันลงไปด้วยค่ะ หมูสามชั้นก็จะมีส่วนที่เป็นหนังเป็นมัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง เบาไฟค่ะ เบาไฟลงนิดนึง เดี๋ยวก็จะไหม้ก่อนสุก พองที่ดีค่ะพี่น้อง คุณฤทธิ์ขาเวลาได้ยังคะ
นาทีครึ่ง
ประมาณสามนาทีค่ะ ไฟต้องเปิดไหมคะ อันนี้คุมคูริสเอ หั่นชิ้นใหญ่ดีมากเลยค่ะ ชิ้นใหญ่อะดีมากเลยค่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะโอ้ กรอบฟูเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ พี่น้อง สวยเลิศเลยค่ะ ประมาณสามนาทีครึ่งอะค่ะ ทอดรอบสองสามนาทีครึ่งพอเลยค่ะ ทำแล้วทีครึ่งนะคะคุณฤทธิ์ค่ะ แล้วก็เตรียมเลยค่ะ อ่าพอค่ะ ปิดไฟค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้ สวยงามค่ะนี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ดีเลยค่ะคุณฤทธิ์ทำชิ้นใหญ่ดีมากค่ะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะจัดใส่ เดี๋ยวจะจัดให้นะ เอฟ ซี ดูสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะแคบหมูช่องโคมพันตุลากันค่ะ สีสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะเลิศเลยค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกค่ะ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะสูตรนะคะก็คือหนังหมูและมันหมูหนึ่งกิโลนะคะโคมพันก็จะใส่ น้ำดื่มสะอาดเจ็ดร้อยมิลลิลิตรน้ำส้มสายชู หนึ่งร้อยมิลลิลิตรแล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ